โอ้นี่ชุดนี้สวยเนี่ยโอ้โหนี่เขาเรียกอะไร โอ้โหนี่ โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยนะ เป็นกล่องดนตรีของทางยุโรปนะฮะ โอ้โห เทียบทางนอกมั่งนะ ไหนเทียบ โอ้ อยู่รถยนต์นะ เนี่ย โอ้นี่ชุดนี้นี่คอมโบนะฮะ คู่แอมด้วย โอ้นี่ คอมโบนะ โอ้โหนี่ไอว่าตัวนี้โอ้โห3แผ่นนะ ใส่แผ่นได้3แผ่นเลยนะ
ฝากแฟนหน่อย
ไม่เห็นมานานแล้วนะรุ่นนี้ โอ้โหนี่คอมโบนะ อยู่ริมถนนนี่นะ
ใช้ได้เหมือนกันทุกตัวเลยบางตัวนี่เทปได้
ตัวอะไรวะเนี่ย
อันนั้นได้ อันนี้เทปไม่ได้เลยนะ
โอ้ ชุดนี้เลยนะ
นี่มันหมุนอยู่
โอ้สุดยอด
ยกมาได้
บางตัวไม่เห็นมานานแล้วนะฮะเคยใช้อยู่นะไอ้ว่า3แผ่นเนี่ย เจ๊งไปแล้ว โอ้นี่อะไรเนี่ยจักรยานไฟฟ้า โอ้ติดรถยนต์เนี่ย โอ้ตรงนี้ก็มีลานจอดรถมอเตอร์ไซค์นะตรงนี้ นี่นะ โอ้โหเป็นกองเลยไหม โอ้โห แท็บเล็ตฮะ ไม่รู้ใครมาหาอะไรแถวนี้นะฮะเยอะแยะไปหมด
โอ้โหแกกว่าจะหลุดตลาดเด่นชัยไปได้
แค่แบบว่าน่ารัก
นี่มันสองเลน
กินเองค่ะ
ได้นะครับพี่ พี่เป่าลมพี่เป่าลมออกลมเข้าครับ ออกต่างนอนเลยได้หมดเลย
50 บาทเลยป๋าไม้ครับ มีตัวเดียวครับ 40จัดไปครับ คำเดียวสั้นๆแต่ได้ใจความ
หนูจริงๆผมอยากจะขึ้นด้วยเพราะมะพร้าวโลไอ้ลูกละ50 บาทแต่หนูขายราคาเดิมอยู่35ค่ะเหมือนเดิม3 ถุง 100 ขอตังค์หน่อย อร่อยมาก
15 บาทจ้า15 บาท
ทางนู้นก็15 บาทพี่กุ้ง ทางไหน อันนั้นเขา15 บาททุกวันอยู่แล้ว
วันนี้ที่พิเศษจ้า15 บาทจ้า
เจอรถจักรยานเลยเข้าไปแล้วนะเนี่ย โอ้โหไว้ขนของ สองตอนด้วยนะ ตัวลากเลยนะ
ไม่ หรอนี่ขนาดไอ้นี่ติดปากไม่ยังกลงมาได้อ่ะสติ๊กเกอร์อ่ะไอ้มึงลองสติ๊กเกอร์ปิดปากนี่ ไม่จะกลมาได้แต่มันเป็น เวลามันนอนใช่ไหม โอ้2,000เหรอ มันหวานคนแล้วมันจะรู้สึกตัวเลยนะ
ต่อด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นถนนเมนนะฮะ ตลาดสังกะสีนะถนนเมนเนาะ นี่นะฮะ มีร้านจอดรถนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ใครที่มาจอดรถได้นะฮะตรงนี้เป็นถนนเมนนะเทศบาลตำบลเทพารักษ์นะที่เห็นนู่นนะฮะลานจอดรถ ใหญ่เลย ก็ตรงนี้แหละ
ขนมทำเองไหมคะแวะดูก่อนได้นะคะ
เป็นขนมเลยน่ากิน
อะไรดีคะ
นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้จะถุงละ35ค่ะจะไม่ค่อยหวานเก็บได้7 วัน
เป็นถั่วเหลืองใช่ไหม
ใช่ค่ะถั่วเหลืองอันนี้เป็นเผือกค่ะอันนี้เป็นข้าวตูอันนี้จะเป็นข้าวตูกับเผือก
อันนี้เป็นเผือกเหรอ อันไหนข้าวตูเผือก อันนี้เผือก
เอ้ยข้าวตูกับถั่ว
ข้าวตูคืออะไรอ่ะ
หนูไม่แน่ใจแต่ว่ามันจะหวานกว่าตัวอื่นใช่ค่ะ
อันนี้เผือกใช่ไหม เผือกกับถั่วใช่ป่ะ
ใช่
เอาเผือกกับถั่วแล้วกัน ถุงหนึ่งอันนี้มีอีกไหมเผือกกับถั่วตรงข้างล่าง
มีค่ะเลือกได้เลยค่ะ
แต่ไปมันไม่ตรงเบ้าอย่างเงี้ยไม่เป็นไรอันนี้ถั่วเผือกกับถั่วนะ
35นะคะ
35ครับ ถ้ามันเท่าไหร่3 อัน 100ใช่ป่ะ
ตอนแรกก็ขาย3 อัน 100แต่พอช่วงนี้ของมันขึ้นเขาก็
<laughs> เอ้
อัน35เลย
35แล้วกันครับ โอ้ปลายไม้ โอ้1,200นี่900